Come rain or shine แปลว่าอะไรเกี่ยวกับฝนหรือเปล่า Let's see. Hi, in a minute by Inspire English, and today your always teacher is Come rain or shine อันเนี้ยมันเป็น idiom แน่นอน มันแสดงถึงความมุ่งมั่นของเราที่จะทำสิ่งใดสิ่งเดียวว่า ถึงฝนจะตกแดดจะออก เราก็จะทำสิ่งนี้ยกตัวอย่างเช่น Come rain or shine, I will attend that meeting. ไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกยังไง เดี๋ยวกูก็จะต้องเข้าร่วมการประชุมนั้นแน่นอน แต่บางครั้งเนาะเราอยากทำบ้าง ไม่อยากทำบ้าง เวลาอย่างเงี้ยเราจะอยากใช้คำไหนแทนดี วันนี้ครูมีอีกหนึ่งสำนวนมาฝากค่ะ ซึ่งก็คือ blow hot and cold มันคือการเปรียบเทียบเหมือนเราเป็นแก้วกาแฟแก้วหนึ่ง บางครั้ง it's hot แต่บางครั้งอะ it's cold ความหมายจริงๆเลยของมันก็คือ บางครั้งเราก็อยากทำ บางครั้งเราก็ไม่อยากทำ Let's see the example. For me, sometimes my project grows hot and cold. บางครั้งสำหรับ teacher เองอะโปรเจกต์มันก็มีไฟบ้าง ถึงก็หมดไฟบ้างแล้วเนาะ แล้วทุกคนล่ะคะ มีอะไรที่เรารู้สึกว่าไม่ว่ายังไงก็ตาม เราจะต้องทำให้สำเร็จบ้าง ลองคอมเมนต์มาด้วยคำนี้ Come rain or shine, I will เดี๋ยว teacher จะมาตามอ่านนะคะ แต่ตอนนี้ฝนมันเหมือนจะตกแล้ว เดี๋ยว teacher กลับบ้านก่อน And see you around, guys. Bye bye.